สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปากน้ำเจ้าโล อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยววัดพรหมยานกันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านว่าอะไร อ่านว่าเป็นวัดพรหมยานหรือว่าพรหมยานนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอ่านว่าเป็นวัดพรหมยานแล้วกันนะครับ วันนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ ผมไม่ผมยังไม่เคยข้ามเรือไปไปไปเที่ยวที่วัดนี้นะครับ เข้าไปก็ได้แค่มองเฉยๆนะครับ มองจาก ฝั่งหนึ่งนะครับของแม่น้ำนะครับ ยังไม่เคยไป วันนี้เราก็ออกจากวัด ปากน้ำเจ้าโลมานะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงแยกเซเว่น วัดพรหมยาน เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่สวยนะครับ สร้างอยู่บนเกาะลัดนะครับ ต้องนั่งเรือข้ามไปนะครับ วัดพรหมยาน เห็นหลายคนมาถ่ายคลิปถ่ายรูปแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยมานะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ ก็เลยถือโอกาสไปดูสักหน่อยนะครับ เราก็ขับตามถนนมาเรื่อยๆนะครับ วัดพรหมยานกับวัดปากน้ำเจ้าโลนี่ก็ อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะครับ น่าจะห่างกันประมาณสัก สามกิโลเมตรนะครับ ทางเข้านี่น่าจะห่างกันประมาณสักสองกิโล จากทางเข้าเข้าไปก็ประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ เราก็จะถึงที่เลี้ยวด้านหน้านะครับ ก่อนถึงปั๊มพีทีนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ วัด พุทธพรหมยานนะครับ พระอาจารย์เอกลักษณ์ปัญญา ปัญญาขโมนะครับ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ จากนี้เข้าไป ก็จะเห็นวิวไกลๆด้านหน้านะครับ วัดพุทธพรหมยาน นะครับ ก็มีป้ายบอกตลอดทางนะครับ ตั้งแต่ทางเข้าเข้ามา นี่ก็เป็นกำแพง ลานจอดรถนะครับ ตรงนี้ ทำไว้สวยงามนะครับ โดดเด่นเป็นสง่า ต้องนั่งเรือข้ามไปนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมากันบ้างหรือยัง ผมก็ยังไม่เคยนั่ง ข้ามไปนะครับ ซ้ายขวาเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ คิดว่าน่าจะไปทำเป็นสำนักงานนะครับ นี่ทำห้องน้ำอย่างดี ตรงนี้พระพุทธรูปนะครับ สวยงามมากนะครับ ทางตรงนี้โดดเด่นเป็นสง่า วัดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ท่าเรือค่าบริการเรือคนละยี่สิบบาทไปกลับนะครับ ตามป้ายเขียนไว้อย่างนั้น เรือเปิดแปดโมงปิด ห้าโมงเย็นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานจอดรถ วัดพระพุทธพรหมยาน อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ตัวผมเองยังไม่เคยข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ วัดจะสร้างอยู่บนเกาะลัดนะครับ ต้องนั่งเรือข้ามไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถกว้างๆนะครับ เอาไว้ให้ ญาติโยมที่มาทำบุญนะครับ ได้จอดรถนะครับ ตรงนี้ต้องจอดรถไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ นั่งเรือข้ามไปนะครับ ท่าเรือเปิดแปดโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ผมก็รอท่าเรือเปิดอยู่นะครับ ยังไม่มีใครมานะครับ ตรงนั้นก็จะมีกริ่ง ให้กดนะครับ ผมก็เลยยังไม่กล้ากดนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลานจอดรถกว้างๆนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดู นะครับ พื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ ทำไว้ ให้คนที่มากราบไหว้มาทำบุญได้ จอดรถนะครับ ฝั่งด้านขวาจะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์วางไว้นะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะทำเป็นสำนักงานนะครับ เพราะการวางตู้คอนเทนเนอร์มันทำง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ห้องน้ำก็มีนะครับ ฝั่ง ด้านซ้ายนะครับ หลังจากที่เราขับรถมาจอดนะครับ ก็ลงมาถ่ายคลิปต่อนะครับ ตรงนี้ ตรงโน้นก็จะเป็น วิวท่าเรือนะครับ เดี๋ยวรอเรารอสักแปดโมงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกดกริ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงแปดโมงแล้วก็ไม่มี ใครมาเที่ยวมาทำบุญนะครับ ตอนเช้าๆ อากาศดีมากนะครับ เพียงแต่ว่าแดดมันร้อนนิดนึง ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าค่าบริการเรือ คนละยี่สิบบาทไปกลับนะครับ กดกริ่ง เรียกเรือเปิดแปดโมงปิด ห้าโมงนะครับ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบนะครับ ใกล้จะแปดโมงแล้วแหละ ตอนนี้ก็เป็นเป็นเรือนะครับ รูปเรือ ทำไว้สวยงามนะครับ ตรงนี้ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ ผมยังไม่เคยเข้าไปดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าวัดนี้สร้างเสร็จหรือยังนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้มานานนั่นแหละ ตอนที่มาก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็จะมอง วิวจากด้านนี้ ไปฝั่งโน้นไกลๆนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นเกาะลัด ตรงนี้นะครับเป็น ห้องเรือนะครับ ต้องมาเก็บกวาดนิดนึงครับฝั่งนี้ ไม่แน่ใจว่า เก็บงานเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จนะครับ พื้นอาจจะยังไม่ค่อย เรียบกันเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งบังคับเรือนะครับ ฝั่งโน้นเป็นหัวเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะวนกลับนะครับ คนละยี่สิบบาทนะครับ ท่าเรือ ค่าบริการเรือ ไปกลับ อันนี้มีพี่ก็ข้ามมานะครับ ไม่รู้ว่าข้ามไปฝั่งโน้นหรือเปล่า นี่ก็เป็น ท่าเรือนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นฝั่งไหนนะครับ ขึ้นฝั่งนี้หรือว่าขึ้นฝั่งโน้นนะครับ เพราะอย่างที่บอกครับผมไม่เคยมานะครับ วัดพระพุทธพรหมยานก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งด้านโน้น ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นจะเป็นเกาะลัดนะครับ ต้องข้ามเรือ ต้องนั่งเรือข้ามไปเท่านั้นนะครับ ไม่มีสะพานข้ามนะครับ ไปเกาะลัด ตรงโน้นนะครับ วัด สวยงามมากนะครับ ผมก็ยังไม่เคยข้ามไปสักทีนะครับ เดี๋ยวรอสักแปดโมงนะครับ ผมจะลองกดกริ่งดูนะครับ ไม่รู้ว่า พี่เขาจะมารับหรือเปล่านะ เพราะว่าเรามีแค่คนเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ การก่อสร้างน่าจะยังไม่เสร็จนะครับ มีการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นเป็นเกาะนะครับ เกาะลัด ฉะเชิงเทรามีเกาะนะครับ เกาะลัด อ่ะ น่าจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ